เดินทางไปรถไปชนที่นู่นก็มี รถไปคว่ำตายที่นู่นก็มีเพราะอะไรเพราะเจ้ากรรมนายเวรรออยู่นานแล้ว เราไม่รู้หรอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเรารออยู่ที่จังหวัดไหนบ้างอยู่ที่ไหนบ้างนะฮะหรือบางทีเขาเจอเราแล้วแต่ว่ารอโอกาสเล่นงานเราอยู่แต่เล่นงานยังไม่ได้ที ดังนั้นจิตของเราสำคัญถ้าจิตนิ่งน้อยหน่อยก็สื่อได้แค่พวกที่อยู่รอบๆตัวเราใกล้ๆจิตนิ่งมากสามารถสื่อถึงพวกที่ว่าไปอยู่ที่อื่นแล้วหรือว่าพวกที่ยังไม่เจอเราเนี่ยให้มาหาเราได้ เวลาการเกิดกรรมเจ้ากรรมนายเวรจะมี2ลักษณะในการเล่นงาน สมมุติว่าพอเขาเจอเราเสร็จแล้วเนี่ยเขาเล่นงานเราเสร็จเอาผลกรรมให้ปวดแขนให้งานติดขัดแล้วเขาไม่ได้ไปไหน ก็วนเวียนอยู่รอบๆตัวเราเพราะไม่รู้จะไปไหนแต่ไม่ใช่ว่าเราเดิน2ก้าวเขาเดินตาม2ก้าวตลอดนะฮะ เจ้ากรรมนายเวรเขาก็ต้องมีลูกหนี้รายอื่นเขาก็ไปตามทวงหนี้รายอื่นอีกแล้วก็มาแวะดูเราเรื่อยๆว่าเมื่อไหร่มันจะปล่อยสักทีนะฮะ ดังนั้น ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรแบบแรก จิตนิ่งน้อยหน่อยอาจจะสื่อได้ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ แต่ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ว่า เล่นงานเสร็จแล้วแล้วทิ้งผลกรรมไว้เลยแล้วเขาไปทวงคนอื่นไกลๆจิตเราต้องนิ่งมากๆเพื่อที่ไปเรียกให้เขากลับ มาแก้ไขสิ่งที่เขาทำนะฮะดังนั้นอยู่ที่จิตว่าจิตนิ่งมากหรือนิ่งน้อย อันนี้คือกรณีที่ว่าเจอเจ้ากรรมนายเวรแล้วเขาเล่นงานแล้วแต่มันมีอีกกรณีหนึ่งคือเจ้ากรรมนายเวรที่ยังไม่เล่นงานเรา ที่เรายังไม่เจอเช่น สมมุติว่าผมอยู่ตรงเวทีนี้แต่ผมรู้แล้วว่าหน้าโรงแรมไดมอนด์เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรรอผมอยู่ ผมไม่ออกไปก็ไม่เจอ ใช่ไหมฮะไม่ต้องมีใครไปเรียกเข้ามานะฮะอันนี้สมมุติว่าเขารออยู่ ผมไม่ออกไปก็ไม่เจออยู่แล้วเราหลบอยู่ในโรงแรมนี่แหละเราค่อยหนีออกทางบันไดหนีไฟก็ได้เรารู้ว่าเขารออยู่ตรงเคาน์เตอร์เหมือนคล้ายๆกับคนมาทวงหนี้แล้วเราหนีฮะ มันลักษณะคล้ายอย่างนั้นนะฮะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าวันใดวันหนึ่งเราหนีเขาไม่พ้นแน่นอนเขาต้องมาเจอเราสักวัน เราชิงขอโทษก่อน ชิงขอโทษก่อนกรรมจะเกิดเป็นผลดีนะฮะเพราะถ้ากรรมเกิดแล้วขอโทษแล้วมันยากหน่อย เขามาทำให้ปวดแขนแล้วจะให้แรงอาฆาตลดลงมันก็ยากหน่อยใช่ไหมฮะแต่ถ้าขอโทษก่อนโดยที่เขายังไม่ทันเล่นงานให้เจ็บแขนได้นะฮะ เป็นการแก้กรรมโดยที่กรรมนั้นยังไม่เกิด เป็นผลดีสองฝ่ายฝ่ายเราก็หลุดพ้นกรรม คือไม่ต้องรับผลกรรมเพราะเราขอโทษเขาแล้วแต่ต้องขอโทษจากใจจริงนะฮะไม่ใช่แกล้งทำเพราะเจ้ากรรมนายเวรเขาดูออกนะฮะ ดูออกว่ามันออกจากจิตจริงๆหรือเปล่ามันเป็นการช่วยฝ่ายเราคือเราไม่ต้องรับผลกรรมนั้น แล้วเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจะเล่นงานเรานั้น ก็ได้ไปในทางที่ดีเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดกระบวนการของกรรมเขาเล่นงานเสร็จปุ๊บมันจะมีโซ่กรรมมัดทันที ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด มันจะมีโซ่กรรมถึงแม้ว่าเขาไปที่อื่นก็เหมือนกับเป็นเพียงแค่ยืดระยะให้โซ่มันยาวออกท้ายสุดก็ต้องกลับมาที่เดิม นะฮะ มันเป็นการที่ว่าเมื่อการกระทำเสร็จแล้วเนี่ยโซ่กรรมมันจะผูกติดแล้วจะหลุดกันได้ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายอโหสิซึ่งกันและกันเหมือนกับที่ผมบอกว่าอโหสิปุ๊บมันจบก็คือเป็นการตัดโซ่กรรมออกต่างฝ่ายก็เป็นอิสระไม่ต้องผูกมัดกันนะฮะดังนั้นถ้าแก้กรรมก่อนก็เป็นสิ่งที่ดีดีทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะเขาก็ไม่ต้องมาตามทวงเรานะฮะบางคนแก้กรรมก่อนเลยโชคดี เจ้ากรรมนายเวรอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่จิตใจดีเขาอาจจะบอกว่า ไม่เล่นงานละเพราะว่าถ้าเขารู้ว่าเล่นงานแล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนเขาอาจจะปล่อยเลยก็ได้ ก็เท่ากับว่าไม่ต้องรับกรรม 100% นั้นหมดไปเลยแต่โอกาสที่เจอเจ้ากรรมนายเวรโชคดีใจดีก็มีเหมือนกันแต่มีน้อยใช่ไหมฮะ โอกาสที่เจอเจ้ากรรมนายเวรที่บอกว่าไหนๆจะไปละขอเล่นงานสัก 40% แล้วกัน ก็ถือว่าดีหน่อยมันลดลงมาแทนที่จะเจอเต็ม100ใช่ไหมฮะดังนั้นขึ้นอยู่กับคู่กรณีทั้งนั้นว่าเขาจะปล่อย 100% หรือเปล่าหรือจะเล่นงานก่อนแล้วค่อยปล่อยนะฮะดังนั้นเราบังคับไม่ได้การแก้กรรมไปบังคับเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้นะฮะว่านั่งวันนี้แล้วปล่อยพรุ่งนี้ ไม่ได้ ลองนึกดูว่าถ้าเราไปฆ่าคนมาแล้วคนมานั่งบอกขออโหสิกรรมนั่งวันเดียวเราปล่อยมันไหมฮะ ก็ไม่ปล่อยก็ต้องดูไปก่อนดูพฤติกรรมว่ามันจริงหรือเปล่านะฮะ ถ้าพูดง่ายๆมันเหมือนกับว่าลูกหนี้ไม่มีทางบังคับเจ้าหนี้ได้แน่นอน แล้วลูกหนี้ไม่ควรไปท้าทายเจ้าหนี้ บางคนไปนั่งแก้กรรมแล้วบอกว่ามันเป็นอะไรนักหนาแน่จริงทำให้หนักเพิ่มสิ หนักเพิ่มทันทีนะฮะดอกเบี้ยเขาเล่นเพิ่มได้เพราะเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว สิทธิ์ที่เขากำลังเล่นงานเราอยู่แล้วเราไปท้าเขาอีกนะฮะดังนั้นการแก้กรรมไม่ควรท้าทายเจ้ากรรมนายเวรควรทำด้วยการโทษตัวเองให้มากที่สุดแล้วสำนึกให้ได้ keyword อยู่ที่สำนึกแค่นั้นเองนะฮะ ใบแก้กรรมใช้ในกรณีที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นวิญญาณไปแล้วเช่นบางคนพ่อแม่อาจจะตายไปแล้วแล้วตอนตายไปเนี่ยไม่เคยอโหสิกรรมซึ่งกันและกันมีกรรมผูกติดกันอยู่นะฮะ เราใช้วิธีนี้ได้เช่นกันกล่าวชื่อคนที่ล่วงลับไปแล้วหรือเจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิตเช่นที่ของคุณน้าที่กรณีที่เราไปพูดไม่ได้ เขาอาจจะโมโหเราใช้จิตสื่อถึงได้นะฮะก็คือตามใบแก้กรรม ใบแก้กรรมลองอ่านดูตรงกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะฮะที่ผมเขียนอธิบายไว้มันจะมีเลข1เลข2เลข3อันนี้คือขั้นตอนนะฮะว่าทำไมถึงต้องมีเลข1เลข2เลข3ตรงใบแก้กรรมที่มีขั้นตอนให้เพราะว่าขั้นตอนแรกเนี่ยมีไว้เพื่อให้เราจิตให้นิ่งถ้าจิตไม่นิ่งเราสื่อไปเขาก็ไม่ถึง นะฮะเขาก็ไม่รับรู้เพราะจิตยังไม่นิ่งดังนั้นขั้นตอนแรกบอกว่าให้ทำจิตให้นิ่งเนี่ยเราก็นั่งไปเราจะรู้เองว่าจิตมันนิ่งเมื่อไหร่นะฮะก็คือเปรียบเทียบความรู้สึกนั่นแหละจะพุทโธก็ได้ยุบหนอพองหนอก็ได้นั่งไปเรื่อยๆถ้ามันมีความรู้สึกเหมือนเคลิ้มหลับหรือนิ่งๆเนี่ยเราจะรู้เองคือไม่มีความคิดเกิดขึ้นแล้วตรงนั้นคือสงบแล้ว เมื่อเรามีความรู้สึกสงบแล้วเราก็ลืมตามาอ่านใบแก้กรรม ในขณะที่เราอ่านใบแก้กรรมสภาวะจิตมันยังนิ่งอยู่สิ่งที่อ่านไปทั้งหมดเขาเลยจะรับรู้ทุกประโยคทุกคำพูด นะฮะ หรือบางคนบอกว่า นั่งสมาธิมันก็ไม่นิ่งมีอีกวิธีหนึ่ง คืออ่านบทสวดมนต์ก่อน ได้เช่นกันคือหาทางยังไงก็ได้ให้มันนิ่งก่อนที่จะอ่านใบแก้กรรมนะฮะบางคนทำสมาธิไม่ได้แนะนำให้อ่านบทสวดที่ยาวๆเช่นชินบัญชร หรือบทสวดอะไรก็แล้วแต่นะครับบางคนอาจจะนับถือพระแม่กวนอิมก็อาจจะ โอมมณีอะไรต่างๆได้เพราะบทสวดมนต์เป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่ง ยิ่งบทสวดไหนยาวสมาธิเรายิ่งยาวออกไปตามนั้นลองสังเกตดูนะฮะเราสงบได้เพราะว่าตาเรามองที่ตัวอักษรมันก็เป็นการดึงความสนใจไปส่วนหนึ่งละมันก็เหมือนกับเป็นการปูพื้นฐานจิตให้มันนิ่งพอจบบทสวดมนต์ปุ๊บก็ลืมตามาอ่านใบแก้กรรม นะฮะ ได้ บางคนที่เคยใช้วิธีแผ่เมตตาอยู่แล้วก็เพิ่มวิธีแก้กรรมเพิ่มเข้าไปได้เพราะว่าวิธีแก้กรรมเป็นการคุยกับเจ้ากรรมนายเวรโดยตรง แล้วบอกว่าตอนนี้เราประสบอะไรสิ่งที่เราประสบที่เรามีปัญหากันนั่นแหละอันนั้นคือกรรมที่เราได้รับแล้วเราก็บอกคนที่เอากรรมมาให้เราเนี่ยบอกว่าเราสำนึกนะฮะการแก้กรรมเป็นการบอกสื่อถึงคนที่ทำให้เกิดเหตุแล้วบอกว่าตอนนี้เราก็ได้รับเหตุได้รับอาการเช่นเขานะเราสำนึกแล้วให้เขามาปล่อยเราพิจารณาเราแตกต่างจากการแผ่เมตตา นะฮะการแผ่เมตตาถ้าเปรียบเทียบเหมือนเป็นการที่ สมมติเราไปฆ่าเขามาแล้ว บอกเขาว่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเหมือนเป็นการยื่นดอกไม้ให้คนที่เราฆ่าไปแล้ว ให้ความรู้สึกดีแต่ไม่ได้บอกว่าเราทุกข์เรื่องอะไร นะฮะ ตรงการแก้กรรมเนี่ย มันเหมือนเป็นการบอกสิ่งที่เราทุกข์ให้เขารู้ว่าเราทุกข์แล้วนะ เรามีกี่เรื่องบอกให้หมด เราอยากหลุดที่มีอยู่ก็บอกสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดนะฮะ ลองอ่านดูนะฮะ สมมุติว่าทุกคนผ่านขั้นตอนจิตนิ่งหมดละขั้นตอนที่2บอกว่าให้อ่านใบแก้กรรมซึ่งจะอ่านออกเสียงหรือว่าอ่านในใจแล้วแต่สะดวกบางคนทำงานในหน่วยงานราชการแล้วไปนั่งเขากำลังกินข้าวพักเที่ยงถึงเจ้ากรรมนายเวรของลูกเพื่อนกินข้าวไม่ลงนะฮะ เลือกทำเอารู้สถานที่เอาเองนะฮะ ก็แล้วแต่ในใจหรือว่าข้างนอกก็ได้มันสำคัญที่จิต บางคนบอกว่าต้องพูดดังๆไม่งั้นเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้ยิน แต่ถ้าพูดออกมาแต่จิตไม่นิ่งมันก็สูญเปล่าใช่ไหมฮะมันอยู่ที่จิตแค่นั้นเองถ้าจิตนิ่งทุกอย่างสื่อได้หมด ก็บอกถึงเจ้ากรรมนายเวรของลูก ขณะนี้ลูกชื่อ มันเหมือนเป็นการแนะนำตัว นะฮะชาติที่แล้วเราไม่ได้ชื่อแบบนี้แล้วก็ต้องแนะนำว่าชาตินี้เราชื่ออะไรลูกชื่อนายจิรวัฒน์ก็บอกไปนามสกุลอะไรบอกไป ใครที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลก็ใช้ชื่อปัจจุบันนี้ได้เลยมีใครเคยเปลี่ยนชื่อไหมฮะ เปลี่ยนชื่อชื่อเดิมชื่ออะไรฮะคณิตาตอนนี้เปลี่ยนเป็นแคทริยา <laughs> เปลี่ยนเป็น